สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้ก็ หลังจากยกคลิปแล้วนะคะ คลิปละอ่า คลิป อี พี ที่หนึ่งสอง หนึ่งสามร้อยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยนะคะ คุณแม่ยกผ้าถุงสีกวางไปเมื่อกี้นี่ค่ะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ท่านใน เอฟ เอฟ เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ คุณแม่ล้าล้า จัดของมันไหนจะดูแลนักศึกษามาเข้าร้านไหนจะจัดของนะคะ จัดของ แล้วก็กลางวัน ไปกินข้าวนะคะ ไปกินข้าวกับข้าวเยอะมาก แต่ก็กินไม่ได้เยอะไม่ได้อาหารอร่อยนะ วันนี้ก็กลับมากินพออยู่อีกแล้วนะคะ ข้าวหุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนอีพ่ออุ่นให้ มีอะไรกิน น่าจะกินกับวันนี้แหละ อันนี้ของคุณแม่ติ๋มส่งมาให้ น่าจะกินกับวันนี้แหละค่ะ กินพออยู่รอด นี่ค่ะ เป็นกุ้งเสียบนะคะ กินกับข้าวนะคะ แล้วก็ มีหมูหยองนะคะ มีหมูหยอง มีหยองไม่ทำเองไม่ทำเอง หมูหยองทำไว้ ใส่กระปุกไว้กิน ใส่กระปุกไว้กิน เวลาไม่มีกับข้าวนะคะ เนี่ยก็กินกับแบบนี้ โอ้ยวันนี้โชคดีมี สมาชิกนะคะ เอามะม่วงสุกมาให้น่าจะกิน กับมะม่วงได้ นี่ค่ะมะม่วงค่ะมะม่วง พ่อจ๋ามะม่วงไปปอกกินหน่อย
ครับ
นี่นี่พ่อนี่ เอฟซีมาให้ล้างยางมันออก
ถูก
อ๋อมีตัวเน่าด้วย เนี่ยน่าจะกินข้าวกับมะม่วง ค่ะ มีหกลูกเอาไปกินสามลูกไว้มือจับแล้วมือเหนียวแล้ว เหนียวแล้วไปล้างเลยทีเดียวเลย คุณซันก็จัดของช่วยคุณแม่นะคะ เพิ่งกลับเมื่อกี้จัดของเจ็ดศูนย์สี่นะคะ เยอะมากเลยหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องห้ากล่องหกกล่องเจ็ดกล่องแปดกล่องเก้ากล่องมาเอฟเลยนะคะเพิ่งจัดเสร็จนี้มะม่วงอะ มะม่วงนะดูมะม่วงอะไรนะ มะม่วง น่าจะกินมะม่วงกับข้าวนี่แหละ เขาเรียกว่า ใช้ของหวาน สมาชิกบอกว่ารักนะเขามาให้กิน นะคะก็กราบขอบคุณ สมาชิกเต้นบาสโลบนะคะ บอกเอามะม่วงให้คุณแม่รักคุณแม่ว่าอย่างนั้น ต้องกราบขอบคุณจริงๆเลยนะ น่าจะกินกับข้าวเหนียว มีรอยมันแตกๆ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดสาม เก้าสี่สี่สอง
ลูกนี้ ลูกนี้มันมีหนอนจิหนอนเจาะ
โอ้ลูกค้าน่ารัก เออ
แล้วก็กินกับข้าวนะคะแล้วก็กินกับข้าว กินพออยู่ได้นะคะ กินพออยู่ได้ เฮ้ยเหนื่อย วันไหนกินข้าวก็ต้องใช้น้ำ แห้งเกินยากเนาะ ต้องใช้น้ำ น้ำร่องลง นะคะ สำหรับคลิปคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ